สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับ วันนี้ก็มาแจกสูตรรัฐบาลไทยนะครับ สูตรระยะสั้นนะครับ เพิ่งผ่านมาได้ 5 งวดจะเข้างวดที่ 6 นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ สูตรคำนวณเอามาแจกแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆฟรีๆกันเลยนะครับ ก็มาตามกันดูครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับ จะมาลุ้นดูว่างวดนี้จะเข้าไหมถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่ 6 เพราะเข้ามาแล้ว 5 งวดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลักแสน1ครั้ง หลักพัน2ครั้ง แล้วก็หลักร้อยคูณ8นะครับ แล้วก็ลบ1บวก9บวก2บวก5นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะมานี่นะครับ ก็จะตรงกันนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอกันไปดูนะครับ แคปหน้าจอกันไปแล้วก็ไปลองคิดดูก็ได้นะครับ ก็จะมาดูกันว่าหลักหน่วยรัฐบาลไทยในวันที่ 16 เมษายนนี้จะเดินต่อไหมเลขตัวนี้นะครับ จะเดินต่อไหม หลักหน่วยจะมี 6 5 4 6 1 มีไหมนะครับ อันนี้คือหลัก แล้วก็มาดูหลัก 10 นะครับ หลัก 10 อันนี้สูตร2นะครับ หลัก 10 สูตร หลัก 10 สูตรที่1นะครับ ผมมี2สูตรนะครับ หลัก 10 สูตรที่1นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ 100,000 1ครั้ง 15,000 10,000 1ครั้ง แล้วก็หลักร้อยคูณ6หลัก 10คูณ8บวก8บวก3บวก2บวก1นะครับ ก็ลองแคปหน้าจอไปดูกัน เอาไว้เผื่อลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมทำก็คือเข้ามา5งวดแล้วนะครับ ก็มารอดูเหมือนเมื่อกี้ครับ ว่าจะเข้างวดที่6ไหมนะครับ มาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับแล้วอันนี้ก็เป็นสูตรที่2นะครับ หลักหน่วย สูตรที่2นะครับ ก็จะมีหลักร้อย4ครั้งคูณ4หลัก10 2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วย7ครั้งคูณ7นะครับ ก็มีค่าคงที่1นะครับนี้ก็จะมีลบ1บวก6บวก2บวก5นะครับ ลองแคปหน้าจอไปดูนะครับ แล้วก็ลองไปคิดดูก็ได้ครับ ก็เหมือนกันครับ ก็จะเข้าไหมงวดต่อไปนะครับ มาลองดูกันนะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับ แบ่งกันฟรีๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เอาลองไปเผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหลัก10บนนะครับ ที่ผมให้นี่คือ10บนหน่วยบนหมดเลยนะครับ ไม่มีล่างนะครับ ก็จะมีนะครับ หลักพัน2ครั้งนะครับ หลัก10คูณ2หลักหน่วยคูณ8แล้วก็บวก9บวก3บวก5บวก9นะครับ ก็จะเข้ามาเหมือนกัน5งวดครับผมทำอันนี้บอกก่อนนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับมาดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนการคิดคำนวณในการ ครั้งนี้เป็นการคิดจากสถิติย้อนหลังของผลรางวัลที่ผ่านมาไม่สามารถรู้ว่าเลขจะออกอะไรมันเป็นผลทางคณิตศาสตร์เท่านั้นท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูด้วยความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคณิตศาสตร์พารวยด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆเพื่อนว่า มันมีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนี้มาแบ่งกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์พี่ๆเพื่อนๆนะครับใครไม่ชอบก็ กดผ่านก็ได้นะครับผมเป็นช่องน้องใหม่นะครับก็ ทำอย่างเต็มที่นะครับมาแบ่งปันเผื่อจะเข้าถ้าสำหรับในตัวผมนะผมมองว่า อย่าง2สูตรเนี้ย บน 10 บน2สูตร หน่วยบน2สูตรที่ผมให้ไปนะครับมองว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าสูตรยังเดิน ยังไงก็ไม่น่าจะพลาดนะครับแต่นี้ผมก็จะมีตัวตัด นะครับเป็นตัวตัดอันนี้ครับจุดตัวตัดผมก็จะเป็น หลักแสน2ครั้ง หลักร้อย2ครั้งแล้วก็หลักหน่วย4ครั้งบวก3บวก6บวก3บวก3นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับลองแคปไปดูอันนี้ผมก็ลองเอามาจับกัน เห็นไหมครับพอแต้มชนนะครับพอแต้มชนมันจะเป็น เราก็ดูจับว่าอันไหนมันชนกัน ผมเอา2สูตรมาชนกันนะครับ พอเอา2สูตรมาชนกันก็จะเป็น10บนก็จะสิ่งที่เด่นที่สุดก็คือมี0มี2มี7มี9ครับหน่วยบนก็มีชนตัวเดียวมี5นะครับ ก็ทีนี้ ถ้า0อันนี้ผมก็แต่ผมก็เอาสูตร1กับสูตร1 10บนสูตร1หน่วยบน สูตร1มาบวกกันนะครับมาจับกันนะครับ97023นะครับแล้วก็65461นะครับมารวมกันเขาจะออกมาเป็น25ประตูนะครับ25ประตูแล้วก็ ตัดด้วยตัดแต้มก็คือตัวนี้ที่ผมบอกตัวตัดแต้ม ก็คือตัวนี้นะครับตัดแต้มก็ได้81703นะครับ ตัดแต้มก็81703แล้วก็ตัดเอา อันนี้แต้ม5ไม่มีนะครับไม่มี5แล้วก็ขีดทิ้งไปนะครับตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาดูอีกรอบหนึ่งใน10บนตัวไหนเด่นก็คือจะมี0 2 7 9อย่างที่ผมบอกนะครับเป็น ถ้า0 0ก็มีตัวเดียวที่ตัดแล้ว เหลือ0 1ตัวเดียวเองนะครับหรือใครไม่ชอบ0 1ก็เป็นถ้าเป็น2ก็จะมี2 6 2 5นะครับ แล้วก็2 1ก็จะมีอยู่3ตัวแต่ถ้าเกิดจะเข้ากับสิ่งที่เราชนก็จะเป็น5ถ้าเกิดเป็น2 5เนี่ย ผมก็เลยมี ถ้าเกิดสูตรยังเดินนะครับก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ แต่ผมไม่รู้นะว่าเลขออกอะไร แต่แค่ด้วยอันนี้มันเป็นสถิติย้อนหลังต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นการคำนวณนะครับ ไม่เชื่อลองเอาสิ่งที่ผมให้ลองไปคิดย้อนหลังดูก็ได้นะครับ เราลองมาตัดดูก็จะเจอแบบผมนะครับ ถ้าเกิดให้ผมแบบว่าฟันธงแบบเน้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็น 25 นะครับ ก็จะเหลือไม่กี่ตัวที่ผมวงกลมมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 14 ตัวนะครับ ไอ้13 ตัวครับ 13 เลขนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยในพรุ่งนี้วันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ มาแบ่งปันพี่ป้าน้าอานะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่องคณิตศาสตร์พารวยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอโพยด้วยนะครับ ผมเป็นน้องใหม่ในการทำช่อง ก็ลองถ้าเกิดลองคิดตามที่ผมก็ ไม่น่าพลาดอะไร ถ้าสูตรหลักสิบยังเดิน หลักหน่วยยังเดินเหมือนที่ผมให้พี่ๆดูนะครับ หรือสูตรตัวตัดแต้มยังเดิน ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเกิดอันใดอันนึงไม่เข้ามันก็ เป็นผลที่จะไม่เข้านะครับ ก็ต้องมาตามดูลุ้นกันนะครับว่า หลักสิบกับหลักหน่วยยังจะเดินอยู่ไหมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ